สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่นบอสใหม่ในโหมด Night Scream นะครับ หรือฝันร้ายนะ บอสจะอยู่ใน map โฮโลลอตนะครับ ด่านใหม่นะครับ นี่จะมี สอง ด่านนะครับ ด่านแรกจะเป็นด่าน Frozen Nether Flame จะเป็นด่านเคลียร์มอนนะครับ เปิดแคมป์จะเป็นบอสแฝดนะ twin และ ด่านที่สองนะครับจะเป็น บอสใหม่ล่าสุดเลยนะครับ บอสที่อลังการที่สุดตั้งแต่ที่เกมเคยสร้างเลย Frostfire in the Tandem อันนี้ก็ยากมาก เดี๋ยวผมก็ จะมาเล่นให้ดูนะครับ จริงๆ showdown level ผมไม่ถึงนะครับ แต่ว่าผมอยากลองท้าทายตัวเองนะ โดยการเล่นให้ผ่านเอา quest ด้วย ใครที่จะมาเล่นนะครับ แนะนำให้แต้มให้ถึงก่อนนะ ที่ผมเล่นได้อีกปัจจัยหนึ่งก็คือผมไม่ได้เล่นธาตุครับ แล้วผมเล่นเป็นกายภาพคู่กับตัวละครไครินนะครับ มันก็เลยตีแรง ถึงจะโดนลด damage ไปนะครับ แต่ว่าตัวมันเก่งมันแรงอยู่แล้ว มันก็ยังเล่นได้นะ สำหรับตัวที่ไม่ต้องการพึ่งธาตุนะ
To shoulder my responsibility.
เซตที่ผมได้รีวิวไปนะครับสามธาตุนะ ก็ไปลองปรับใช้กันดูนะครับ ไปลองใช้กันดูเจดมันค่อนข้างโหดเลย มันเล่นง่ายเลยแหละ แค่ Defuse หรือ Perfect Dodge เอง คือแผ่นเนี้ยมันไม่จำเป็นที่ว่าต้องตีก็ได้ แค่ Defuse ไปเรื่อยๆนะครับ มัน damage มันก็จัดอยู่แล้ว Defuse อะ อ่ะ phase แรกนะครับบอสมันก็จะเหมือนชี้ทำทางเราไปนะครับ ให้เราไปหา ไปหาบอสนะครับ ให้เราเคลียร์แคมป์หาบอส จะเป็นบอส twin นะครับ แต้มไม่ถึงนะครับ มันก็จะโดน damage แรงขึ้น แนะนำว่าให้ตีทองนะครับ เพื่อที่ว่ามอนมันจะได้ไม่ตีเรา มันทำให้เราเล่นง่ายด้วยแหละจริงๆอ่ะ ไอตัวนี้มันโหดมากเลยนะ ไอตัวที่มีระฆังครอบหัวอันเนี้ยโคตรเก่งเลยอ่ะ ใครที่ ยังไม่เคยลองเจอก็ลองมาเจอดูนะ ถ้าเกิดให้มันได้ขยับ มันอาจจะกระโดดทุบทีเดียวอาจจะตายเลยก็ได้
Tired of living.
มันแรงมาก
Leave it to me.
ดอกไม้อันนี้สามารถตีได้นะครับ มันเป็น เอ่อ damage นะ ทำให้มอนกระเด็นด้วย ตั้งจังหวะให้เรานะครับ ส่วน มันจะมีบางช่วงนะครับที่ตีมอนแล้วมันเป็นรูปเกาะ เกาะสองชั้นตรงข้างใต้เลือดบอสเนี่ย ผมยังไม่รู้นะมันเป็นโอเมนอันใหม่ว่าเป็น ที่มอนใหม่นะอ่ะ ก็ไม่รู้เลย แต่ว่าตอนนี้มันมีนะครับมันก็ไม่ได้ถึกขนาดนั้นนะมันก็ตีเหมือนเกาะปกติอะ ตัวระเบิดแรงมากเลยนะครับพยายามหลีกได้ก็หลีกนะ หรือไม่ก็ตีตัวทองลากไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะตาย เพราะการตีทองนะมันมันถือว่าเป็น ท่าที่ไม่ค่อยแพ้ทางนะครับถ้าเกิดไม่ใช่บอสใหญ่นะ บอสเล็กอาจจะแพ้ทางเราหมดเลย บอสตัวเล็กนะครับบอส elite ก่อนเข้าด่านผมได้โชว์เจดกับ potential ยังวะ น่าจะยังปะ เออน่าจะยังแหละ เดี๋ยวออกไปนะครับตอนที่สลับด่านเดี๋ยวค่อยโชว์นะ อ่าด่านก็มีแค่นี้นะครับเคลียร์แคมป์แล้วก็เก็บกุญแจนะครับ แล้วก็ไปเปิดบอส ตอนระหว่างทางไปเปิดบอสนะครับมันจะมีพวกมอนนะครับที่มันติดตัวแข็งอยู่เนี่ย ถ้าเกิดเราไปสะกิดมันมันก็จะขยับนะครับ อ่ะก็เป็นการปูเนื้อเรื่องมานะว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ แบบมอนตัวนี้มันผ่านทางมามันตีทำให้มอนแข็ง แล้วก็มี ฉากพังลงมานะครับเป็นต้นไม้นะ ไม่รู้ว่ามันทับหัวเราได้เปล่านะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ด่านนะครับมันก็จะสุ่มทางมานะ มาทางนี้ทางหนึ่งแล้วก็ทางข้างล่างทางหนึ่ง อ่ะเปิดห้องบอสกันเลยนะครับ เป็นบอส tier หนึ่งนะครับบอสเล็ก บอสชื่อ Twisted Twin นะครับ เป็นบอสที่ใช้ดาบเท่มากเลยนะมันจะใช้ไฟข้างหนึ่งใช้น้ำแข็งข้างหนึ่ง แต่ว่ามันไม่ตีติดแต่ Scorching นะ เออมันไม่ใช่เหมือนเรานะครับมันก็ตีเป็นธาตุของมันนั่นแหละ คือผมไม่ค่อยได้ให้มันเล่นนะจริงๆมันเท่มากเลยแล้วพอมันเลือดใกล้หมดนะครับมันก็จะแยกร่างเป็นสองแฝดนะ เนี่ยมันก็จะเอ่อคอมโบกันอย่างเงี้ย เกือบตาย ป่วนอยู่นะครับ ตอนที่มันอยู่ด้วยกัน โอเคครับ จบละ นี่ก็เป็นด่านใหม่ด่านแรกนะครับ เป็นด่านเคลียร์มอนเคลียร์บอสเล็กนะครับ ก็จบแล้ว เดี๋ยวมาที่ตัวเจดก่อนนะครับ ผมจะใช้เป็นเจด เอ่อโซดราวิ่งแทนซับซีโร่นะครับ เพราะว่าอะไรผมถึงใช้นี้ มันไม่มีคูริโอดูดเลือดแล้ว ผมเลยต้องเอาตัวเจดอันเนี้ยมาฟื้นเลือดให้ไคลิน อย่างที่บอกนะครับ ไคลินมันจะ ulti แรงขึ้นตามเลือดที่เสียไป แล้วมันก็ต้องมีเลือดคืนด้วยนะ ไม่งั้นมันก็จะไม่เสียเลือดเรื่อยๆนะ จริงๆใส่เป็นซับซีโร่ก็ได้ แต่ว่าเจดอ่ะ คุณต้องมีเจดเอเอ่อ ต้องมีออฟรองที่มันฟื้นเลือดอ่ะ แต่ว่าผมไม่อยากใส่ออฟรองเยอะไง ผมก็เลยเอาเป็นเจดดีกว่า เล่นง่ายดีไม่ต้องทำเยอะ Potential ศักยภาพ ผมจะใช้เป็นตามนี้นะครับ ผมจะเลือกเป็นของ เอ่อ Thunder นะครับ สายฟ้า แล้วก็ลากมานะครับ ลากให้ครบยี่สามสิบหกอันนะ มันจะได้ buff เพิ่มเติมคือ ตอนเวลา parry นะครับ มันจะเป็นเกาะ เหมือนเป็นคลื่นลมอะ สะท้อนไปนะครับ ทำให้มอนรอบๆ stun แล้วเป็น damage ด้วยนะครับ มันจะมี potential ที่เหลือผมก็ยังไม่รู้จะลงแล้วนะ ก็อาจจะเอาเป็นเพิ่มเกาะจะได้ถึกขึ้น หลักๆก็มีแค่นี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมก็จะไปลงด่านสุดท้ายกันเลยนะครับ เป็นแมปโพลรอดเจอบอสไหม อ่ะนะครับ ทางเข้าบอสก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ ต่อจากด่านเมื่อกี้เลย เข้ามานะครับ แล้วก็ ไปเปิดประตูห้องบอสนะครับ ก็จะสู้กันใน field โล่งๆเลยนะ เดี๋ยวไปดู cutscene กันก่อนเลย
Why did you not go with Musin to resurrect Sunwing? Scared to remember your foolish saccades? The only fool is that Yushan Whisperer of yours, defeated with the Mask of Immortality in hand. Ah, some guests from Mora's Isles, it seems. The Mask of Immortality has proven it. You petty fools cannot save this world, only hinder its salvation. I was the one who passed the spark of belief to mortals. And I shall be the one to snuff it out. The Rime Flame trial is complete. Now to prepare the final kindling.
ดู cutscene จบกันไปแล้วนะครับ บอสมีชื่อว่าแอคนิเวตนะครับ เป็นบอสใหม่ล่าสุดของโหมด Showdown เส้นทางสู่เทพเลย บอสมันตีรัวมากเลยนะ ก็ยังไม่ชินท่าด้วยนะครับ มาเล่นแค่แป๊บๆนะแล้วก็ไม่ได้เล่นต่อ และมันตีทีเดียวตาย
Not even your ashes will remain.
Our mission is not yet complete.
ก็แรงเลย เล่นโซโล่นะครับ มันก็เลยจะเล่นยากหน่อย เพราะว่าถ้าเกิดผมพลาดเลือดโลไปแล้ว ก็จะเล่นยาก
Stay on guard.
บอสเหมือนเดิมนะครับ มันก็จะมีการโฮขาวโฮฟ้าหน่อยนะ กันผู้เล่นดอทดก
You were too slow.
บอสตัวเนี้ยเปลี่ยน phase ไวมาก มีแค่ phase เดียวนะครับ แต่ว่าแปลงได้สองร่าง Mobility ของบอสตัวเนี้ยคือสูงมากเลย
My blade knows no mercy.
อ่ะผมก็เปิด ulti สู้กับบอสแล้วนะครับ เกราะแตกครับ รับ damage คูณสอง ไอ้ parry แล้วมีลมเนี่ย มันจะไม่ได้ออกทุกรอบที่ parry นะ มันจะออกครั้งหนึ่งแล้วก็หายไปแล้วก็ เออรอ cooldown นะ
Even Ominous does not
Time is not right.
พอบอสเหลือเลือด
know true might of the Four-Faced Colossus.
ครึ่งหลอดนะครับบอสจะใช้ ulti นะครับ โดยการเรียกเอ่อบอสออมเนียสนะครับ มายิงเลเซอร์ลูกตาใส่ ท่านี้ก็ดูว่ามันหันลูกตาไปทางไหนนะ แล้วก็กะกะเอา อุ้ยเมื่อกี้กดผิดนะครับ ไปดอทหาบอสเฉยเลย ท่านี้จริงๆมันก็ไม่ได้แรงนะ ผมปั๊มเลือดดีกว่า save ชีวิตตัว เองนะครับ
Well-kept plan can save your life.
ทำไรอ่ะ
My blades shall devour all in its path.
ท่าอะไรอ่ะ คือทำอะไร
No escape.
จะติดไฟปะมาดิยิงสู้กันดิไปเจ๊แกเขายิงรัวมากเลยมาดิปืนกับธนูโอ้ยิงไวกว่าผมเยอะ
Blade must be kept sharp.
มา มา เล่นเอาดอทหมดเลย
I'm ready. White blade knows no mercy.
อันติผมมาแล้วนะครับ อ่ะฟาดแป๊บเดียวเกาะก็แตกแล้วนะ เพราะว่ามอนมัน เอ่อไม่ใช่บอสที่อยู่ใน ยามะอาวิทนะครับ หรือประตูนะ ตอนบอสใกล้ตายนะครับ บอสก็จะใช้ ulti รอบหนึ่งนะครับ ulti รอบ ulti รอบเนี้ยเป็น ulti ใหญ่มาก
I kept this burning blade within for millennia,
มันจะดู อลังการนะครับ พอ เวลาบอสใช้แล้วสังเกตไม่ยาก
but now
ตัวละครเราจะซูมหน้าจอออก
shall be released!
เนี่ย มันจะเป็นลูกกลมๆนะครับ อ่าวิธีการหลบนะครับ ก็อยู่รอบนอกนะ มันจะเป็นลูกใหญ่ลูกหนึ่งที่ มันกลิ้งมาก็ให้ defuse หลบนะครับ หรือจะ grab cancel หลบก็ได้ บอสจะทำการยิงลูก กลมๆนะครับ
As yin embraces yang, so too do fire and ice coexist.
เนี่ย ยิงทิ้งแล้ วจะเป็น damage รอบ map นะครับ จังหวะนั้นก็ให้กระโดดหรือ defuse ก็ได้
My form may fade,
ก็จบแล้วนะครับบอสใหม่
but the path to salvation will shine on forever.
ก็พลาดตายไปครั้งนะ ยังไม่ค่อยรู้ท่าบอสนะครับ บอสตีรัวมากแล้วเปลี่ยน phase ไวมาก จริงๆมันจะมีอยู่ท่าหนึ่งที่ร่างธนูนะครับร่างน้ำแข็ง บอสได้ทำการเอาเท้านะครับเหยียบคันธนูแล้วก็ยิงอ่ะอันนั้นโคตรเท่เลย ลองไปเจอกันดูนะ ชอบท่านั้นมากเลย ดีไซน์ตัวนี้ทำมาดีมากๆเลย ulti ก็ด้วยนะครับอลังการมาก แต่ว่าท่า finish นะครับผมยังไม่ได้โดนนะยังไม่รู้ว่ามันเป็นท่าไหนนะ โอเคนะครับด่านใหม่ก็จบแล้วมีอยู่สองด่านนะครับ รอเป็นครึ่งปีได้เล่นอยู่สองด่านนะ <laughs> โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ